เสี่ยงกับอ้วกของใครหลาย ๆ คนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
พี วี
อี โคไลไม่ก็ Strepto aureus อะไรพวกนี้ครับ
เสี่ยงน้อยแต่ว่าก็เสี่ยงนะนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเด็กสยามเข้าห้องน้ำสาธารณะบ่อยแค่ไหน เข้าห้องน้ำสาธารณะบ่อยไหมคะ
เช็คอินทุกที่เลยครับ
บ่อยอยู่ นอกจากฉี่อ่ะมันยังเสี่ยงกับอ้วกของใครหลาย ๆ คนอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งปฏิกูล
สิ่งปฏิกูล
อะไรอย่างนี้ด้วย
ครับชิโกะด้วย
อี โคไลไม่ก็ Strepto aureus อะไรพวกนี้ครับ
ไม่แน่ใจเลยชื่อเชื้อไวรัสอะแต่คิดว่ามันมีนะ
คิดว่าน่าจะเป็นพวกเชื้อแบคทีเรียหรือเปล่าครับ
น่าจะเป็นพวกเชื้อโรคอะค่ะ
ไม่รู้ว่าสายพันธุ์เชื้อโรคนี้มันคืออะไรอันนี้ก็จะไม่ทราบอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเชื้อ HPV เนี่ยสามารถเจอได้ทั่วไปเลยค่ะ
ติดต่อกันง่าย
ใช่ค่ะ เสี่ยงน้อยแต่ว่าก็เสี่ยงนะนะคะ อย่ารอให้ตัวเองติดก่อน ป้องกันง่ายๆ ด้วยวัคซีน HPV โปรดีๆ ที่ HDmall จองง่ายฉีดใกล้บ้าน อย่าลืมมา add ไลน์กันนะคะ